สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับยานี้แล้วนะครับ วันนี้ยานี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับสมุนไพรอีกตัวนะครับ ว่าเป็นสมุนไพรตัวไหน เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยนะครับ เราก็จะมาช่วงฤดูร้อนนะครับ ใบไม้ก็จะร่วงเยอะนะครับ แล้วก็ใบไม้ไม่แห้งเยอะนะครับ เดินแล้วก็มีเสียง แล้วก็ช่วงนี้นะครับ เราก็จะหาสมุนไพรยากนะครับ เพราะว่าบางต้นใบมันก็จะร่วงไป แล้วก็เวลาเราสังเกตไม่เห็นนะครับ หรือไม่ก็บางต้นมันก็แห้งตายไปในป่านะครับ ก็สังเกตยากเนาะ ถ้าไม่ใช่ต้นใหญ่เราก็จะไม่ค่อยรู้เนาะ ถ้าเป็นสมุนไพรที่ต้นใหญ่ๆเราก็จะสังเกตได้ดีนะครับ เอาละครับ เรามาเจอแล้วครับ สมุนไพรต้นนี้นะครับ อยู่ตรงไหนรู้ไหมครับ นู่นครับ อยู่ข้างหน้าเราแล้วครับ ดูนะครับ ต้นมันจะสีส้มๆนะครับ อยู่ไกลๆนู่นครับ เดี๋ยวเราพาไปเลยนะครับ ไปดูใกล้ๆกันเลยครับผม ว่าเป็นต้นอะไรครับ นี่ครับ รู้จักไหมครับต้นนี้ ต้นมันสีส้มๆแดงๆนะครับ ดูนะครับ จะมีหนามเยอะนะครับ เกือบจะหนานะครับ ดูนะครับ ชุ่มน้ำ นี่ครับ มีหนามเยอะ ทั้งต้นนี้มีหนามนะครับ อันนี้คือต้นมะข่าแดงนะครับ ครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูอีกต้นนะครับ ต้นนี้จะต้นใหญ่กว่า แล้วก็มีขึ้นติดกัน 3 ต้นนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เอาละครับ ที่สำคัญคือต้นนี้นะครับ คือต้นใหญ่แล้วก็หนามไม่ค่อยมีแล้วนะครับ แล้วก็ข้างบนก็จะมีลูก แต่ว่าใบก็ร่วงลงหมด เกือบจะหมดแล้วนะครับ นะครับ ลูกมันจะอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเอาลูกให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าลูกมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเลยครับผม ลุยเลยครับ เอานะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปเอาลูกให้เพื่อนๆดูนะครับ เวลาขึ้นก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่ากิ่งมันแห้งก็มีนะครับ เวลาเหยียบจับอะไรก็ต้องระวัง เราจะเอาลงไปประมาณสัก 2-3 ลูกนะครับ ได้ 1 ลูกนะครับผม เดี๋ยวเอาอีกสักลูกนะครับ เพื่อจะให้เพื่อนๆดูนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอ้ย กิ่งแห้งเยอะมากเลย ต้องเอาออกนะ เดี๋ยวเราก็จะเอาลูกของมันออกไปประมาณสัก 2-3 ลูกนะครับ เพื่อเอาไปต้มให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ เฮ้ย มดเยอะมากเลย โอ้ย โอ้ย มดเยอะ อันนี้นะครับ คือลูกของมะข่าแดงนะครับ นี่นะครับ ลูกจะเขียวๆนี่ก็ เริ่มแก่แล้วเนาะ เริ่มแก่เริ่มอันนี้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาดูสรรพคุณเนาะว่ามะข่าแดงนี้มีสรรพคุณยังไงนะครับ เรามาดูกันเลยครับผม มาดูสรรพคุณของมะข่าแดงเลยนะครับ เนื้อไม้มีรสเย็นเฟือนนะครับ ใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้เลือดลมเดินไม่สะดวก แก้พิษโลหิตและน้ำเหลือง นี่คือเนื้อไม้นะครับ ใช้เป็นยาแก้ไข้ เนื้อไม้นำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้อาการปวดนะครับ คืออาการปวดท้องเนาะ อันนี้ผลของมันนะครับ คือแก้อาการโรคกระเพาะนะครับ แล้วก็เป็นยารักษามะเร็งด้วยนะครับ ส่วนรากใช้เป็นยาถ่ายนะครับ รากของมันใช้เป็นยาถ่ายได้นะครับ เนื้อไม้ใช้ผสมกับหัวยาข้าวเย็น นำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้กระษัย แล้วก็เปลือกต้นนะครับ ใช้ตามพอกแผลสดเพื่อห้ามเลือดนะครับ แกนนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้อาการปวดเมื่อย เปลือกต้นใช้ เข้ากับยาหมุยขาวทำเป็นยา ลูกกลอนนะครับ แก้อาการปวดเส้นเอ็น อัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ อันนี้คือสรรพคุณของ มะข่าแดงนะครับ มะข่าแดงนี่คือ อันนี้ครับมีต้นเล็กครับตัวนี้มีหลายต้นเนาะ ต้นเล็ก คือมันจะมีหนามนะครับ จะมีหนามแล้วก็ปกติมันจะมีใบเยอะกว่านี้ แต่ว่านี้ใบร่วงหมดแล้ว ฤดูร้อนเนาะมันเป็นฤดูร้อน ก็ นี่ครับถ้าจะได้รากก็ต้องขุดมานะ เดี๋ยวเราจะเอาเปลือกต้นมานะครับ แล้วก็เอาผลกลับไปทำยาเนาะ เอาแค่กิ่งน้อยๆพอ กิ่งเล็กๆนะครับ นี่นะครับ จะเอาผลอันนี้ไป คือ การสังเกตนะคือต้นของมันจะมีอย่างนี้นะ จะมีสี จะออกส้มๆน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาล แล้วก็ ถ้าต้นเล็กมันจะมีหนามนะครับ ถ้าต้นใหญ่แล้วไม่ค่อยมีหนามละ แล้วก็ผลของมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สีเขียว วงรีนะครับ แล้วก็มันจะมีเส้น ดูนะครับ อันนะครับคือสมุนไพรมะข่าแดงเนาะ สรรพคุณขั้นต้นที่เรา บอกไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำให้ดูนะว่าการทำเป็นยังไงนะครับ
อันนี้เราเอาผลของมะข่าแดงกับกิ่งของมันครับ เอากลับมาแล้วก็จะลองมาต้มดูนะครับ เดี๋ยวเราจะผ่าข้างในให้ดูเนาะว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ
เอานะครับเดี๋ยวเราจะผ่าให้ดูเลยนะครับ ระวังหน่อยนะครับ มันจะ มีเม็ดข้างในมันจะแข็งนิดนึง นี่นะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ จะมีเม็ด นี่นะครับ จะออกแข็งๆนะลองชิมดู ก็รสชาติก็ไม่ขมไม่อะไรนะครับมันจะออก ฝาดๆนิดนึงแต่ไม่ฝาดเยอะ ไม่ฝาดมากนะครับ ก็จะผ่าอย่างนี้เนาะ นี่ข้างในคือมันแก่เนาะมันแก่มันก็เลย ดำอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ถ้า มันดำอย่างนี้มันก็จะ ออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับ แต่ถ้ามันยังไม่แก่มันจะออกขาวๆเห็นไหมครับ ขาวๆอย่างนี้ นี่นะครับ แล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้ม
คือเราจะเอาผลแก่แล้วก็ผลอ่อนมาต้มรวมกันเลยนะครับ รวมทั้งกิ่งเลยนะครับ
นี่ข้อสังเกตเนาะนี่ผลมันจะแก่แล้วนะข้างในมันจะออกสีดำๆนะครับ คือมันแก่มากแล้วเนาะ ก็จะร่วงแล้ว เราก็เลยไปเด็ดออกมาก่อนนะ ก็อันนี้ครับกิ่งของมันเนาะ เนี่ยหักง่ายนะครับ หักง่ายมากเลยกิ่ง ก็จะเอาประมาณนี้นะครับ เราจะหั่นเล็กๆนิดนึง ผลของมันนะครับ หั่นให้เล็กๆ นี่เราก็จะใช้ประมาณนี้เนาะ เอาไปต้มกับน้ำประมาณ น้ำ1 ลิตรนะครับ1 ลิตรเอาไปต้มกับ ผลของ มะข่าแดง2ผลแล้วก็กิ่งเล็กๆ2กิ่งนะครับ ก็จะใส่น้ำก่อนนะครับ ใส่น้ำ
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะใส่ ผลแล้วก็กิ่งของมะขามแดงนะครับ ถ้ามีใบก็ใช้ใบได้นะครับ เราก็จะรอให้เดือดเนาะ เอาครับหลังจาก ต้มมาประมาณสัก15 นาทีเนาะ มันก็เริ่มเดือดแล้วนะครับเราเคี่ยวมาประมาณ15 นาทีแล้วครับ แล้วก็จะเอาประมาณ15 นาทีนะครับ นะครับ ตอนที่ได้15 นาทีเราก็จะ ปิดไฟนะครับ ดูนะครับน้ำของมันนะครับ มันจะออกเขียว เขียวแบบไม่เยอะนะครับ เขียวเล็กๆ กลิ่นหอมนะครับ เอาละครับเราก็จะตักออกมาดื่มนะครับ ตักอย่างนี้เลยนะครับ โอ้เดี๋ยวก่อน มีกากเยอะเกินไป ไว้ใส่แก้วแก้วหนึ่งครับ กลิ่นหอมนะครับ หอมกลิ่นของผลสุกนะครับ อันนี้ครับน้ำที่เราต้มมาเมื่อกี้นะครับ อันนี้มันจะออกสี ดำๆนะครับ สีดำๆก็คือผลที่มันสุกเนาะเม็ดในมันก็จะดำนะครับมันก็เลยทำให้น้ำที่เราต้มออกมาก็จะดำ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง น้ำนะครับ น้ำนี้มันก็จะมีกลิ่นหอมของผลของมันนิดๆหอมๆนะครับ มาดูสรรพคุณอีกทีนะครับ เนื้อ ไม้มีรสเย็น ใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้เลือดลมเดินไม่สะดวกนะครับ ใช้เป็นยาแก้ไอนะครับ เนื้อไม้นำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้อาการปวดท้องนะครับ แล้วก็ แกนไม้ผสมกับ มุ้ยเขานะครับ เป็นยารักษามะเร็งนะครับ แล้วก็โรคกระเพาะอาหารนะครับ เกี่ยวกับ โรคในลำไส้นะครับ แกนนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้อาการประจำเดือน เนื้อไม้ผสมกับหัวยาข้าวเย็นนะครับ นำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้กระษัย ไตพิการนะครับ เกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะมีปัสสาวะขุ่นข้นนะครับ ปัสสาวะเหลืองหรือแดงไม่มีอาการแน่นท้องและกินอาหารไม่ได้นะครับ ใช้เนื้อไม้นะครับ ต้มดื่มนะครับ เปลือกต้นไม้ ใช้ตามพอกแผลสดเพื่อห้ามเลือดนะครับ อันนี้ใช้เปลือก แกนนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้อาการปวดเมื่อยนะครับ คนไหนที่รู้สึกปวดเมื่อยไม่สบายนะครับ ก็ เอา แกนเนื้อไม้มาต้มนะครับ เปลือกต้นใช้เข้ายากับหมุยเขาทำเป็นยาลูกกลอน แก้อาการปวดเส้นเอ็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ อันนี้ใช้เปลือกต้นนะครับ เอานะครับวันนี้เราก็มี ประโยชน์ จากสมุนไพรนะครับที่เราไปหามา คนไหนที่สนใจคนไหนที่ ชอบนะขอให้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใคร จะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ เข้าไปหาในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ใน Google พวกนั้นนะครับ พิมพ์เข้าไปมะคาแดงนะครับ ลองพิมพ์เข้าไปหาดูนะครับ สำหรับวันนี้ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ